Palombaro Lungo อ่างเก็บน้ำใต้ดินของชาวมาเทรา เนื่องจากว่าที่เนี่ยเป็นเมืองที่มีภูมิอากาศที่อยู่บนอยู่บนภูเขา มันก็จะมีความร้อนเนาะแล้วก็ฝนก็ไม่ค่อยตก ชาวเมืองเนี่ยก็เลยอยากจะต้องเก็บน้ำเอาไว้ ก็มีการ อยู่กับธรรมชาติ เขาก็ใช้วิธีการ เอาน้ำฝนจาก ข้างบนเนี่ยจากบนเขาเนี่ยไหลตามบ้านผ่านครัวเรือน ผ่านถนน ผ่านทุกอย่าง แล้วก็เอาลงมาเก็บไว้ในใต้ดินตรงนี้ ที่เนี่ยก็คือ Palombaro Lungo วิธีการเก็บน้ำของเขาอ่ะก็คือเขาจะรับน้ำฝนจาก ในอาคารในเมืองเนี่ยแล้วก็ไหลลงมาเก็บน้ำที่ใต้ดินตรงนี้ ปริมาณน้ำเนี่ยได้มากกว่า ห้า ล้านลิตรเออ ทั้งหมดก็จะขุดภูเขามาในหนึ่งลูก ขุดมาเป็นอ่างเก็บน้ำใต้ดิน เสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่น้ำมันลงมาใช่ไหมมันก็อาจจะมีการซึมออกไปผ่านภูเขาผ่านหิน เขาก็เลยเอาปูนฉาบ ซึ่งเขาเรียกว่า cocciopesto เป็นปูนฉาบผสมกับ กระเบื้องดินเผาของโรมัน เอามาฉาบเป็น waterproof ในอดีตอย่างหนึ่ง ภูมิปัญญาชาวบ้าน เนี่ยเขาก็จะขุด ภูเขาหินทั้งลูกขึ้นมาเลย ที่เราเห็นตรงนี้มันก็จะเป็นเสาแล้วก็คานหิน ชาวบ้านสมัยโบราณเนี่ยเขาก็ขุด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 ขึ้นมาเป็นรูทำเป็นพื้นที่เพื่อที่จะเอาไว้ใช้สอย เอาไว้เก็บน้ำเอาไว้อยู่เนี่ยพูดง่าย ๆว่า เสาคานทุกอย่างเนี่ยมันรวมเป็นเนื้อเดียวกันหมด เพราะมันทำมาจากวัสดุเดียวคือหิน สมกับเป็นเมืองภูเขาหินจริง ๆ